สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ทางช่องฟุตบอลสเตชันสายฟุตบอลทุกท่านนะครับนะ วันนี้ครับผมมีรูปมาให้ดูฮะ จะมาพูดคุยควันหลงหลังเกมนะครับ ที่เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะลิเวอร์พูล3-1ครับ แต่นี่เป็นจังหวะ ที่มีปัญหาและถกเถียงกันในช่วงระหว่างเกม ระหว่างที่เลสเตอร์ทำประตูตีเสมอมา1-1นะครับ ก่อนไปชมคลิปนี้เนี่ยยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องฟุตบอลสเตชันสายฟุตบอลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิป ที่ผมภูมิใจนำเสนอแล้วกันนะครับนะ วันนี้ครับ ผมมาให้ดูจังหวะนี้ครับทุกท่านฮะผมซูมมาให้ใกล้ๆครับ คือมันเป็นจังหวะที่แมดดิสันครับได้ฟรีคิกทางด้านซ้ายจากการลากเข้าไปของฮาวิบาร์นส์ แล้วโดนเตียโกอัลกันตาร่ากับเทรนต์เนี่ยทำฟาวล์แต่จังหวะนั้นครับคือ มันไม่ได้อยู่บนเส้นอยู่แล้วครับ เพราะถ้าอยู่บนเส้นนะจะต้องเป็น จุดโทษแน่นอนนะครับ แต่ว่านี่เป็น ฟรีคิกครับ แล้วมันเป็นจังหวะที่แมดดิสันเนี่ย ยิงเข้ามาครับ แล้วเหมือนอามาตี้เนี่ยจะไป เล่นจะไปโชว์เปลี่ยนทางนะครับ นี่ครับผมเลยให้ดูการยืนตำแหน่งการยืนภาพนี้ครับ ซึ่งในภาพนี้เนี่ย จะเห็นได้ว่ามีฟีมิโน่ คนที่เหลื่อมๆล้ำนี่ก็อาจจะมีอย่างโซยุนชูครับ เดนิสอามาตี้ครับ ของฝั่งลิเวอร์พูลก็ที่ยืนอยู่ก็มีฟีมิโน่ครับเนี่ยเห็นหน้าเห็นหัวเฟอร์มิโน่ไหมฮะแล้วก็โอซานคาบักครับ ซึ่ง ไม่เกี่ยวคาบักอยู่แล้ว ไม่เกี่ยวกับโซยุนชูด้วย อันนี้มันเกี่ยวกับอามาตี้ครับ ซึ่ง จาก VAR ครับที่ของทางพรีเมียร์ลีกที่เขาเช็ค ลูกนี้เป็นอามาตี้ onside นะครับ ตอนแรกเนี่ยเหมือน ไลน์แมนจะยกธงนะครับ แต่เป็นอามาตี้เนี่ยอยู่ในไลน์เพราะอะไรทำไมถึงอยู่ในไลน์ เอาเป็นถ้าผมมองเป็นกลางนะครับ คือนี่ครับ คือเวลานับเนี่ยล้ำหน้าเนี่ยเขาไม่นับแขนที่เลยออกมาแขนเนี่ยไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะครับ นับที่ชายเสื้อครับ ซึ่งถ้าเขาตีเส้นอย่างเงี้ยแสดงว่า ชายเสื้อของอามาตี้กับเท้าขวาของฟีมิโน่เนี่ยคือมันอยู่ใกล้กันมากแล้วมันเหลื่อมกันนิดเดียว คือเท้าของฟีมิโน่อาจจะอยู่ต่ำกว่านิดเดียวครับ จากที่ตีขึ้นมาครับ ก็เลยเป็นทำให้จังหวะนี้อามาตี้ไม่ล้ำครับ ซึ่ง กฎของพรีเมียร์ลีกเนี่ยคือเขาไม่นับแขนนะเขานับช่วงตัวและชายเสื้อนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเข่าล้ำหรือเปล่า แต่มุมมองผมเนี่ย เข่าเนี่ยมันก็ คือมัน นี่ครับ มันก็ไม่ได้ออกมาครับ มันก็ยังอยู่ในลายอยู่เงี้ยในมุมมองผมนะ ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้เป็นแฟนของทั้งเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับผมจึง ตัดสินออกมาอย่างนี้นะครับในมุมมองผมแต่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า VAR เนี่ยมันคืออุปกรณ์ที่ช่วย ผู้ตัดสินนะครับแต่ไม่ใช่อุปกรณ์ที่ตัดสินแทนผู้ตัดสินซึ่ง ผู้ตัดสินเขาก็คนเหมือนเราครับซึ่ง มันผิดพลาดได้อยู่แล้วนะครับสำหรับจังหวะนี้นะ ถ้าผมมองนะฮะมันผิดพลาดกันได้อยู่แล้ว ประมาณนี้นะครับ สรุปออกมาว่าผมมองว่าจังหวะนี้อามาตี้ไม่ล้ำครับ นะในมุมมองผมนะแฟนๆคิดว่าไงก็คอมเมนต์มาได้มันล้ำหรือไม่ล้ำหรือว่ามัน 50-50 หรืออย่างไรก็คอมเมนต์บอกได้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการ รับชมคลิปนี้ฟังคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องฟุตบอลสเตชันสายฟุตบอลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย